แม่น
อ่าคำถามนี้เพิ่นได้ถามมาว่า ถ้าได้ไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปไหนมากที่สุดเพิ่นว่าสิเนาะสาว
แม่น อ่า
ขวัญใจของสาวลาวเนาะ
ของควรใจของสาวลาว ถ้าสาวลาวอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปเที่ยวไหนมากสุด สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะ
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้ว
กับช่อง
น้องแฝด
บอม
ยูมื้อนี้เราก็จะมาตอบคำถามอ่ะพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามากันหลายหลายเนาะน้องบอกกับน้องยูจนตอบทุกคนบ่ทันเนาะเพิ่นถามมาก็มีหลายคำถามเนาะทุกคน
แม่น
แต่ว่าเราก็จะมาตอบประเด็นที่สำคัญก็มู่เนาะซึ่งในนั้นเพิ่นถามมาก็คือว่าคำถามข้อที่หนึ่งเพิ่นได้ถามน้องบอบกับน้องยูว่า
เกี่ยวกับขวัญใจสาวลาวหลายๆคนเนาะ
แม่น
ที่สิมาตอบมื้อนี้เนาะเพราะว่าเป็นขวัญใจสาวลาวแบบเกือบว่าทุกคนเลยที่แบบว่าเป็นคำถามข้อนี้
แล้วเราก็มาเปิดอ่าซองอยู่ใส่น้องบอมตอนนี้
หลังเฮือน
<laughs> ซึ่งอันนี้บรรยากาศอยู่หลังเฮือนน้องบอมกับน้องยูเนาะเพราะว่าเรามาเฮือนอ่าในบ้านทุกคน
แม่น
เพราะว่าอยู่อยู่นอกทางหันมันฮ้อนแฮงเนาะเราก็เลยเข้ามาในบ้าน
แม่น
แล้วมื้อนี้จะมาตอบคำถามประเด็นที่อ่าทุกคนอยากรู้
ที่ F I I E S F C หลายคนเนาะถามมาหลายๆคนเนาะ
แม่น อยากรู้จักน้องบอมกับน้องยูมากขึ้น
แม่น
เพิ่นก็ถามมาว่าคำถามข้อแรกก็คือน้องบอม
ถามว่าน้องบอมน้องยูได้อายุจักปี
น้องบอมกับน้องยูก็จะมาตอบทุกคนเลยเนาะว่าน้องบอมกับน้องยูได้อายุ
สิบแปดปีเนาะทุกคน
<laughs> ได้สิบแปดปีแล้วเนาะทุกคนย่างเข้าสิบแปดปีเต็มกับปีนี้เนาะน้องบอมกับน้องยูได้สิบแปดปี
แม่น
และคำถามข้อต่อไปเขาก็จะมาเพิ่นมาถามเขาอีกคำถามข้อที่สองก็คือ
อ่าแม่นไผเป็นเอื้อยแม่นไผเป็นน้อง อันนี้ก็หลายหลายคนเนาะอ่าเพิ่นแชตมาทางไหนก็มีเนาะทุกคนทางเพจทางหยังก็มีเนาะเพิ่นแชตมาถามว่าแม่นไผเป็นเอื้อยแม่นไผเป็นน้องเฮาต้องเบิ่งแยกออกจังใดอันที่แยกออกน้องบอมก็บ่เข้าใจเนาะว่าสิบอกทุกคนว่าแยกออกจังใด
อืม
ต้องเบิ่งที่ฟันเพราะว่า <laughs> อ่า
โอ้ยอย่า <laughs> อย่าว่าเว้ย เราไม่ได้คุยกันเรื่องฟัน
อ่าน้องบอมเป็นเอื้อยเนาะทุกคน เพราะว่าน้องบอมมันเกิดตามหลัง อันนี้ก็เป็นฮีตของของประเพณีของอีแม่หรือว่าของภาษาชาติลาวของเฮาเนาะว่าผ่านได้ออกตามหลังแล้วเป็นเอื้อย ส่วนน้องยูเป็นคนออกก่อนหมู่เนาะแล้วน้องยูจะเอาหัวออก
แม่น แม่นละ
แล้วน้องบอมจะออกตามหลังแล้วน้องบอมจะเอาตีนออกเนาะทุกคน
เอา แม่นตอนเขาเกิดมาฮั่นน้องบอมเอาน้องบอมเอาตีนน้องยูเอาหัวออก
แม่น
ซึ่งตอนนั้นฮั่นน้องบอมกับน้องยูฮั่นเอาว่าเรื่องการการเกิดก่อนเด้อทุกคนเขามาว่าประสบการณ์การเกิดเนาะได้ยินคร่าวๆแม่อำว่าสู่ฟังซื่อๆว่าเพิ่นหนาฮู้แต่ว่าแม่อำฮั่นมีลูกแต่เพียงผู้เดียวเนาะตอนนั้นสมัยนั้น
แม่นตอนนั้นสมัยนั้นบ่มี
ยังบ่มีอุปกรณ์หลายหลายอันเขาก็เลยว่าบ่ฮู้จักอ่า
แม่น
บ่ฮู้ว่าน้องเฮามีสองคน ซึ่งแม่อำหันเป็นคนถือพาแม่อำว่ามีสองคน ท่านหมอหันว่าบ่ท่านหมอว่ามีแต่เพียงผู้เดียวเนาะ
แม่น
ซึ่งในนั้นแม่อำก็ได้ซื้อเครื่องมาแต่ผืนเดียวผ้าอ้อมผืนหนึ่งผ้าแพร
พออ้อมผืนหนึ่งผ้าแพรผืนหนึ่งอันอย่างทุกอย่างผืนหนึ่งหมดเลยทุกคน แล้วสุดท้ายแล้วน้องเกิดน้องยูออกมาแล้วน้องยูเป็นคนได้เมิดเครื่องงามๆเนาะอันแล้ววันนี้ล่ะแม่อ่ำก็ยังว่าว่า
ยืดตัวกันแน่
อัน แม่อ่ำก็ยังว่าว่าอันยังมีอีกผู้หนึงเด้อเพราะว่าท้องแม่อ่ำยังบ่แห้วแม่อ่ำว่ายังมีอีกผู้หนึงเด้อแล้วท่านหมอเพิ่นก็ว่าบ่เชื่อว่าสิมีอีกผู้หนึงเนาะแม่อ่ำก็เลยเออว่ามาเอาอีกเด้อสิออกอีกแล้วว่าสิก็เลยว่าเป็นน้องบอมออก และแถมยังได้เครื่องแบบว่าอัน
น้องบอบเกือบบ่รอดแม่อำว่าเกือบบ่รอด
แม่น
สมัครสมัครอันนั้นหลายพูด
สมัครน้ำ
สมัครน้ำเกือบ
แม่น
เกือบบ่รอดมา
แล้วท่านหมอเพิ่นก็ไปตุบสามบาททุกคนแล้วกันก็เลยว่า ไอออกมาแล้วก็ห้องขึ้นแล้วก็ยังรอดเนาะแม่อ่ำก็คิดว่าว่าสิบ่รอดแล้วทุกคน
เลย
ก็รอด
ว่า
ตืบ
น้าสาวของเฮานะไปเอาเครื่องไปเอาเครื่องมาให้น้องบอม ไปเอาเครื่องมาให้น้องบอมก็คือเอ้ยบ่มีหูป
ได้ เก่าเพิ่นเนาะ
บ่มีรูปอ่ะตอนน้อยให้ทุกคนไปเบิ่งเนาะน้องบอมหันได้เครื่องคาดคาดน้องอยู่ได้เครื่องงามงาม
บ่แม่นว่าคาดเป็นแผลเซ็ตเก่าของเพิ่น
อันอย่างก็ซื้อมาให้แต่น้องอยู่ผู้เดียวเด้เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่ามีแต่ผู้เดียวเนาะท่านหมอเพิ่นว่าอ่าเอ็กซเรย์
เอ้ยคันน้องบอมออกก่อนก็สิได้ของน้องบอมหั่นแหละผู้เดียว
เพิ่นเอ็กซเรย์ออกมาก็คือเอ็กซเรย์ตอนนั้นท่านยังบ่ทันสมัยเนาะบ่คือตอนนี้เพิ่นก็ฮู้ว่าแต่มีแต่ผู้เดียวก็คือน้องยูซึ่งน้องยูหันเอาตีนออกแล้วน้องบอมเอาอัน
เฮ้ยน้องยูเอาหัวออก
ซึ่งน้องยูเอา น้องบอมเอาตีนออกเนาะทุกคน
แม่น
แล้วก็เลยว่าได้ใส่ยาว่า อ่าน้องอ่า
น้องบอมแม่นอ่ะแม่นยาพิเศษเนาะทุกคน
แม่น้องบอมเป็นคนเป็นยาพิเศษได้ทุกคนไผบ่ฮู้จักน้องบอมนี่ถือว่าโอ้หมู่บ้านเฮานี่ฮู้จักน้องบอมหมดเนาะเพราะว่าน้องบอมเอาตีนออกมันจะเป็นยาพิเศษเนาะทุกคน
เป็นยาพิเศษ อ่าเวลา
ซึ่ง เวลาไผก้างอีหยังนะ
กลางปูกลางปลา
คาคอกลางเอ
คาคอ
อ
จะใส่แบบอ่าขออนุญาตนะทุกคน จะใส่แบบเท้าของบอมเอาตีนไปลูบที่คอบอนใดกลางแล้วจะมันจะลงเนาะแล้วสั้นบางเทื่อก็เอาเอาเท้า ตอนนั้นสมัยน้องบอมยังบ่น้อยตอนนั้น
สมัยน้องบอมยังน้อย
ยังน้อยยังน้อยหันบ่หันได้ลิ้นเปื้อนอีหยังเนาะลิ้นขี้ตมไปซื้อเพราะว่า บ่แม่นเนาะเพิ่นจะเอาบางคนจะเอาน้ำหันอ่าเอาน้ำหันมาใส่จอกเอา
เอา เอาเท้า เอาเท้าน้องบอมไปล้าง
บอม ไปล้างใส่แล้วก็จะมากินเนาะ
ล้าง ล้างเท้านะทุกคน
แม่นแต่ใหญ่
กินน้ำ
ใหญ่มาปานนี้เพิ่นบ่เอ็ดแล้วก็เพิ่นบ่เอ็ดละบ่เฮ็ดหลายคนเอ็ดละจะคนละกลางแล้วก็ลูบๆคันๆจังซี่ก็ย่ามันบ่ลงก็ได้
ยอมบ่ยอมกินเนาะก็เลยว่าได้ใส่ยาน้องบอมตกอันตกตะไฟได้ทุกคนเกือบบ่รอดอีก
ใส่ ใส่ยาอีเคียง อีเคียง อีเคียงขาไหม
ตกอันเดี๋ยวก็เกิดมาขนาดแถมสมัครนำเด้ปัดได้ประมาณเดือนหนึ่งอายให้มาอุ้มเอาน้องบอมเพิ่นว่าน่ะ มาตกเคียงอีก
แม่ว่าน้องบอมหันตื่นมาแล้วอายหันมาอุ้มเอาเพราะว่าน้องบอมหันเนาะแม่ก็เอ็ดเวียกเหือนเนาะทุกคน แล้วไอพีหันเพิ่นก็เป็นแบบว่าอยากได้น้องแห้งหันนะทุกคนแล้วอีแม่ก็เลยว่าเอาก็เลยว่าเป็นฝาแฝดของพวกเขานี่เนาะแล้วไอพีหันเพิ่นก็ดีใจว่าได้น้องอะน้องเป็นฝาแฝดแล้วเพิ่นก็ ก็ไปอุ้มเอาน้องบอมแต่น้องอยู่เพิ่นบ่อุ้มเอาหั่นนะทุกคน
โอ้ยคันบ่ดีน้องบอมบ่ดีมื้อนั้นก็บ่ตกเพิ่นว่าน่ะน้อง
เออ บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าน้องอันน้องอยู่หันเป็นคนแบบมักขี้ให้แต่บ่มักดีนทุกคนน้องบอมหันบ่ขี้ให้แต่มักดีนแต่เพิ่นละก็เอาน้องบอมหั่นน่ะน้องอยู่ปะให้
เพิ่นไปอุ้มตะกี้ตอนนั้นเป็นยามหนาวเกิดเฮาหั่นน่ะเพิ่นไปอุ้มอยู่เตาไฟ
แม่น แม่นเป็นเป็นเดือนสิบเอ็ดเนาะ
น้องบอมละดีดปิ้วตกเตาไฟ
บ่แม่นดีด เขาเอิ้นว่าดีน
เออ
ดีนดีนดีนแล้วน้องบอมหันลูดมือจากอายไปตกตะไฟเนาะอัน
ต้นตู
จะเป็นว่าแบบตรงโตข้างนึงจะเป็นไปแบบว่าไหม้หมดทุกคน
หม้อ เตาไฟท่านยังมีอันอีเมนึงเข้าหาแต่แล้วเนาะ
อ่า แม่น นึงเขาป่งเข้าแต่ยังบ่ได้ป่งหม้อ
ไฟท่านลุกลุกอยู่ แม่นแต่ตะกี้ท่าน มันจะเป็นเคียงสมัยตะกี้มันเป็นเคียงเอาเนาะทุกคนซึ่งเคียงท่านก็ถือว่าอีเมนึงเข้าหาแต่สุกแล้วก็โป่งออกไปอายแล้วมาอุ้มเอาฟิงไฟน้องบอมดีดลมปุ๊บลงเตาไฟฮะเนาะตะกี้แล้วมีพุตู้อันนึงอยู่อันอยู่เฮือนข้างๆเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายไปไสยบุรีเนาะแม่นบ่
แม่น แล้วก็ แม่น แม่นทุกคนแม่นย้ายไปไสยบุรีย้ายไปแต่โดน
พุตู้อันนั้นเพิ่นมีหมุนเพิ่นก็เลยมาเป่าให้น้องบอม
แต่ แม่น ก็เลยว่ารอดทุกคนเพิ่นเป่าแบบถ้าเป็นแบบว่าถ้าถือทำอิฐแล้วบ่ให้เพิ่นเป่าจะแซบเนาะแล้วเพิ่นถ้าพึกปึ๊บแล้วให้เพิ่นเป่าน่ะมันจะบ่แซบแต่ว่ามันจะแห้งไวทุกคน
แม่น แม่น
แล้ว อ่าเพิ่นก็เป่าให้น้องบอมก็ดีมาฮอดพี่เนาะ
ว่า ประสบการณ์ของเรามาหลายเติบเนาะ
แม่น
ว่าคำถามข้อต่อไปทุกคนอ่ะก็คือว่าสายยาของเราได้จังซี่เนาะน้องบอมเป็นเอื้อยก็คือสาเหตุมันมาตรงนี้เนาะ
แม่น
สาเหตุถ้าเกิดออกมาแล้วเป็นเอื้อยกูก่อนแล้วทุกคนแล้วสาเหตุว่าตอนน้อยๆแม่น
อู้สาเหตุของน้องบอมนี่หลายหลายสุดยอดเลย จากน้องน้อยน้องบอมก็ย่างก่อนน้องอยู่
ตก ตกอัน ตกประตูปงเยี่ยม
ตกต้นต้น ประตูโรงเรียนสิเด้อ
มันจะไอ้นี่
เออเนาะบ่ได้ตกอันนั้นน่ะเกือบ
<laughs> ตกรถอีแตน
เกือบตก ตกรถอีแตน
คอเกาะหาหัว
ตกต้น ขอขอเกาะขอเกาะอัน หัว
หัวประตู
อันประตูก่อนหั่นนะทุกคนเพิ่นเอ็ดแต่สมัยตะกี้เพิ่นเอ็ดประตูอันเพิ่นเอาไม้ไผ่ไปเอ็ดเป็นคันเป็นคันเป็นประตูก่อนหั่นนะ
นะใครเอา
แล้วน้องบอมกับอายแต่อายไอพีเพิ่นเป็นคนขับรถเนาะแล้วประตูก่อนทางถึงทางสุดๆหันไออ่าเพิ่นจะบ่ไขแล้วให้น้องบอมหันจับเออบ่น้องบอมหันตอนนั้นยามยามใดเนาะน้องบอมหันจับกระตุกน้ำ
ก้มเด้อ ไปซื้อน้ำมันลูกไปซื้อน้ำมันแล้วเป็นขี่รถไปแล้วเพิ่นว่าสิก้มเด้อน้องบอกบอกก้ม
เออ บ่
อายละก้มจังซี่
เอาสิก้มได้ว่าขากระตุกน้ำมันกระตุกน้ำมันขาคอซีอยู่ตอนยังน้อยเด้แล้ววันนี้อายละก้มรอดแล้วน้องบอมก้มบ่รอดคอไอ้เกาะอยู่อันนั้นทุกคนเกาะห้อยอยู่แล้วแม่เห็นแล้วแม่แม่แขกเสื้อละอายยานอายก็เลยแล่นแล้วก็เป็นสายยานหลายอย่างเนาะแล้วก็ตกต้นมักน้ำนมต้นมักน้ำนม
ต้นหมักน้ำนมเออ
ต้นมักน้ำนมนี่ก็ฟาดถือคอกหมูนะทุกคนหน้านี่เต็มคอกเต็มขี้หมูหมดเลยนะตนโต
สยาน้องบอมนะทุกคน
ตังอึกบหนึ่งน้องอยู่หันคิดว่าเป็นอย่างอันตกอันต้นไม้ สารพัดตกต้นไม้ต้นมักซิดาก็ตกมาหลาย
แล้วมื้อนี้เฮาก็ได้มาเล่าประสบการณ์ของเฮาหน่อยนึงเนาะ
แม่น
เอาคำถามต่อไปวันนี้นะ
อันนี้มันไม่คำถาม
<laughs> เว้าเว้ายาวบ่ได้เนาะทุกคนเว้าเว้ายาวบ่ได้คำถาม
คำถามต่อไปแม่คำถามที่
ต่อไป
ที่สองที่ที่สาม
ที่สองที่สามวะที่สองตี
ที่หนึ่งแม่น
เออแม่นละที่ที่สองที่สามก็คือว่าน้องบอมน้องยูเรียนจบหรือยัง
ที่สาม แม่นตอบเลยว่าน้องอยู่
ก็คือว่าตอบเลยเนาะ น้องยูกับน้องบอมยังเรียนบ่จบเนาะยังอยู่มเจ็ด
แม่น ยังอยู่มเจ็ดแล้วก็
ซึ่ง อยู่ประเทศไทยเขาจะฮ้องว่า
ม
อ่ามหก
มหก มหก
อยู่ที่ประเทศลาวจะฮ้องว่ามเจ็ดเนาะ
แม่นมหนึ่งของประเทศลาวแม่นปหกของประเทศไทยทุกคน
มเออคือ
แม่น
อืมแม่น
ก็เลยว่าเฮ็ดเป็นเห็นเป็นเป็นแบบนี้
นี่เนาะ ตอบ ให้มาตอบให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะว่าเฮาก็มีหลายๆอันเนาะทุกคนที่ทุกคนยังค้างคาใจเฮาก็มาตอบประเด็นนี้สำคัญหมดแล้วเนาะ
แม่น
ประเด็นนี้ก็คือประเด็นที่สี่เนาะรวมกันเนาะข้อที่สี่
แม่น ประเด็นนี้แม่นเป็นขวัญใจของสาวๆทุกทุกคนของ
ของ
อ่าของสาวลาวทุกคนและทุกคน
แม่นสาวลาวทุกคน
รวมรวมเฉพาะน้องบอมกับน้องยูพร้อมเนาะ
น้องอยู่แม่นแต่ว่าบ่ฮู้สึกว่าคนอื่นจะคิดคือเฮาบ่
คิดคือเฮาบ่แม่นแม่น
ซึ่งน้องบอมกับน้องยูหันคิดคือกันเนาะว่า
แม่น
อ่าคำถามนี้เพิ่นได้ถามมาว่าถ้าได้ไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปไหนมากที่สุดเพิ่นว่าสิเนาะสาว
แม่น อ่า
ขวัญใจของสาวลาวเนาะ
ของควรใจของสาวลาวถ้าสาวลาวอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปเที่ยวไหนมากสุด
ซึ่งบางคนท่านน่ะ ได้ไปก็จะได้อาจจะไปเที่ยวเนาะซึ่งเนาะบางคนที่อยู่ลาวยังบ่เคยไปก็บ่เคยไปเที่ยว
แม่น บางคนที่ ที่ แบบบางคนที่แบบทำไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็คือว่าสิได้ไปแล้วเนาะทุกคนก็คือว่าจะเคยได้ไปแล้ว
คือ สถานที่นั่นก็คือสถานที่
แม่น ทะเลนั่นเองทุกคน
<laughs> เป็นความฝันสุด
เป็นสถานที่แม่น
อยากไปสุดเนาะทุกคน
เป็นความฝันที่อยากไปสุดๆเลยเป็นทะเลอยากกินอาหารทะเลอยากไปทะเลโอ้ยเป็นความฝันที่สุดเลย
เพราะว่า อยากไปจับสัมผัสน้ำทะเลเนาะ
แม่น
เพราะว่าซึ่งประเทศลาวหั่นน่ะมันจะบ่ได้มีทะเล
บ่เคย แม่น จะประเทศลาวจะบ่ติดกับทะเลทุกคน
แม่น บ่ติดกับประเทศเอ้ยบ่ติดกับชายชายชายแดนทะเล
อืมกับทะเล สัตว์ทะเล
<laughs> ซึ่งเราก็เลยว่าอยากไปเที่ยวทะเลมากที่สุดเนาะของประเทศไทย
แล้ว แม่นเป็นเป็นเป็นอันดับที่แบบที่หนึ่งเลยที่แบบว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทยถ้าได้ไปเที่ยวอ่าถ้าได้ไปเที่ยวไทยแล้วอยากไปเที่ยวใส่เป็นอันดับที่หนึ่งเป็นทะเลนั่นเองทุกคน
นี่โอ้ฮ้อน ดีดขึ้นแด่เออ
เป็นทะเลที่เป็นอันดับที่หนึ่งเนาะอ่าก็เคยเห็นอยู่เนาะก็เคยเห็นอยู่ในทีวีหรือว่าเห็นอยู่ในโทรทัศน์เห็นอยู่ใน เฟซบุ๊ก เห็นอยู่ในอะไร
ทีทีวียังโทรทัศน์อีก
อ่า เห็นอยู่ใน เฟซบุ๊ก เห็นอยู่ใน YouTube หลายๆเนาะเพิ่นก็ถ่ายทะเลให้เบิ่งเนาะแต่
แต่แต่มันบ่คักเนาะทุกคน
มันเป็นความแม่นมันเป็นเห็นแล้วก็งามทุกคนแต่มันใจเฮาบ่สัมผัสนะทุกคนบ่รู้สึกว่าสิเป็นจังไดแต่
ใจเฮาบ่สัมผัสเออ
ใจใจเฮาก็อยากไปเนาะอยากรู้ว่าสัมผัสน้ำทะเลเป็นจังไดคือสิคักเนาะเพราะว่าเป็นบริเวณแบบน้ำทะเลนี่เหลียวไปจนสุดสายตาเลยเนาะทุกคนอยากเห็นเป็นครั้งแรก
แม่น ขวัญใจของชาวลาวเนาะถ้าได้ไปจับน้ำทะเลเนาะอยากไปเที่ยวประเทศไทยก็คือน้ำทะเลหลายที่สุดซึ่งว่าน้ำอันอื่นเฮาก็มีแล้วน้ำสารแต่เฮาบ่อยากบ่อยากอ่านจับเนาะ
แม่น เลี้ยวไปก็ข้ามน้ำใด
อยากไปจับน้ำทะเลหลายที่สุดค่ะว่าได้ไปประเทศไทยเนาะ
แม่น
แล้วอ่าห้องอันดับที่สองลงมาถ้าได้ไปเที่ยวประเทศไทยก็คือ
อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ทุกคน เป็นเชียงใหม่นี่เป็นแบบว่า
แม่นอยากไปเที่ยว
อ่าอยากไปพบไปพ้อแบบไปลิ้นเชียงใหม่แต่บ่ฮู้ว่าสถานที่เชียงใหม่มีมีสถานที่ใดแด่แต่แต่อยากไปว่าแต่อยากไปย่างไปเหยียบเชียงใหม่ทุกคน
อ่า แม่น เสียงไหมบ่แม่นเสียงไหม
เออเชียงใหม่เชียงใหม่ <laughs> อยากไปไปเหยียบเชียงใหม่ก็ดีใจแล้วทุกคน เพราะว่าอยากไปเชียงใหม่อีหลีเพราะว่าอ่าคนเชียงใหม่เขาเจ้าจะเว้าม่วนเนาะเป็นคนเหนือจะเว้าแบบว่าสวัสดีเจ้าแบบนี้คำออกว่าเจ้าเจ้านี่
แม่นว่าเสียงไหมเป็นคนเสียงเหนือวะ
แม่นเออ
เออเอา
แม่นคนเหนือ แต่เขาเจ้าว่าสวัสดีเจ้าแบบนี้มันเว้าม่วนอีหลีทุกคนเอ้ยเข้าหู <laughs> แต่ให้เฮาเว้าเฮาก็เว้าบ่ได้อีหลีเนาะทุกคนเว้าแต่ได้ว่าว่า แต่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้ากับสองสามคำเพราะว่า
สองสามคำอะไรอีก
ไปเอวเฮ้ยแม่นวะ
ไม่เอ้
<laughs> ไปเอวมันไปอินนะไปลินนะไปเอี้ยว
ไม่ไม่ บ่แม่นเลยโอ้ยไปอันอุ้ยว่าภาษาอื่นแล้วก็
ไปเอี้ยวไปเอี้ยวเอ้ยจักจักแม่นอันนี้
ก็คือห้องอันดับที่สองมาเนาะอยากไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยแม่นอู้ตอนนี้ฮอน
อันดับที่สอง อันดับที่หนึ่งแม่นทะเล อันดับที่สองแม่นเชียงใหม่ อันดับที่สามแม่น
อันดับที่สามก็คือ
แม่นอ่ะกรุงเทพมหานครทุกคน
กรุงเทพ
อันนี้ก็เคยเห็นหลายๆเพิ่นถ่ายรูปถ่ายแบบหนึ่งถ่ายไปเอาลงเนาะก็คือว่างามหลายก็อยากไปสัมผัสตัวเมืองของประเทศไทยเนาะเป็นกรุงเทพมหานครเป็นแบบใดเนาะ
ขนาดตัวเมืองประเทศลาวยังไม่ได้ไปเลย
<laughs> อยากไปสัมผัสอีหลีเนาะเพราะว่างามหลายประเทศอันที่ประเทศไทยเนาะอ่าถนนหนทางก็อ่าแบบว่าแบบว่าพัฒนาก่อนประเทศลาวเนาะทุกคน คือแบบว่าที่ประเทศไทยก็มีแบบมีหลายอาคารมีหลายชั้นแบบมีหลายตึกมีหลายตึกเอออาคาร <laughs> มีหลายอาคารแบบตึกสู
อาคารอาคาร อาคาร อาคา
ง อ้าว
อาคาตลอดเลย
ตึกสูงแท้สูงว่าอยากไปแบบไปเห็นเนาะทุกคน เพราะว่าบอมก็บ่เคยแบบ
อยู่ลาวก็มีก็
อยู่ลาวก็มีแต่บ่เคยไป แต่แบบบ่เคยแบบเคยเห็นบ่เพิ่นแสดงหนัง
เออ ว่าไปเที่ยวสถานที่ประเทศไทยว่าถึง
เออแม่นเพิ่นไปแสดงหนังแบบเพิ่นแสดงแบบอู้บ่อนนี้เป็นแบบตึกยาวๆเพิ่นแสดงออกมาเพิ่นไปยืนอยู่ตึกหันแล้วเพิ่นเหลียวไปเห็นแบบทุกบ่อนเลยทุกคนอยากเห็นแต่แบบนั้นเลยทุกคน แต่บ่เคยสัมผัสเอ้ย
แม่นวันนี้
<laughs> เพิ่นอยากไปนะ
โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็ได้มาเว้าให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะประสบการณ์ของน้องบอบกับน้องยูและก็ขวัญใจสาวลาวยังบ่มืดเนาะอยากอยากไปเที่ยว
แม่นยังบ่หมดเด้ อยากอยากไปกรุงเทพมันอยากไปอยากไปอยากไปเบิ่งนักแสดงเนาะทุกคนอยากไปเบิ่งนักแสดงอยากไปสัมผัสนักแสดง
ดิดตัวแน่
เพราะว่าเป็น เอฟซี
ไปสัมผัสไปจับเพิ่นก็บ่แม่น
<laughs> เป็น เอฟ ซี ของอ่านักแสดงไทยเนาะเป็นแบบว่าเบิ่งทุกช่องเลยทุกคน
แม่นแล้วคลิปนี้น้องบอบกับน้องยูก็ได้มาตอบคำถามทุกๆคนแล้วเนาะว่าประเด็นที่ทุกคนข้ออ่าค้างคาใจอยากถามน้องบอมกับน้องยูหลายที่สุดเราก็ได้มาตอบให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะโอเคบ่ทุกคน
แม่น โอเคโอเคเบื่อน้ำลายจน <laughs>
เรื่องว่าประวัตินี่ก็คือโอ้โหอันตรายเนาะแล้วเราก็ถ้าว่ามีโอกาสเราก็สิมาเว้าประวัติอ่าโดยย่อของเขาเนาะ
แม่นถ้าได้มีโอกาสก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคน แต่ว่ารอจังหวะแล้วก็รอโอกาสที่ดีที่จะได้ไป
คลิปนี้น้องบอมกับน้องยูต้องลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่ามาเว้าประวัติย่อของเฮาเป้อหลายกว่าหมู่นะประวัติย่อนะ <laughs> จากตกอันเดือก็มีเนาะส่วนหลายจะเป็นประวัติของน้องบอมเนาะน้องยูบ่มีจักบาทเลย
อ้าว น้องอยู่บ่สู้มีประวัติเนาะน้องอยู่บ่ขี้ดื้อแต่ว่าขี้ถ้อย
แม่น เว้าคือขนาดได้คิดดูบ่กี่เท่ายัน ถ้าเฮาเว้า ผิดอีหยังก็ขอโทษขออภัย
ถ้าหากว่าผิดพลาดอีหยังก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนเด้อถ้าเว้าจาบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทุกคน
เออ แม่น เขาก็แค่มาเว้าให้ทุกคนได้ฟังเนาะประเด็นของน้องบอมกับน้องยูที่ทุกคนค้างคาใจมาหลายแล้วก็คลิปนี้เขาก็ได้มาออกมาเว้าให้ทุกคนฟังแล้วเนาะ
แม่น
ก็ถ้าใครที่เห็นน้องบอมกับน้องยูน่าฮักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูเด้อ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ
แค่น้ำจิ้มทุกคนนี้นะถ้าอยากรู้ว่าน้องบอมกับน้องยูเข้าไป ประเด็นสำคัญก็คือกดกระดิ่งไว้ท่าเนาะเขาจะไป
แม่น
สีใดต่อน้องบอมตอนนี้เลื่อม <laughs> เดี๋ยวเขากสิลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าเขาเปิดคลิปอยู่ที่หลังบ้านของเขาฟ้าแดดเข้ามาแล้วเนาะตอนนี้ฮ้อนหลายบ๊ายบาย
ได้ชั่วโมงนึงละบ๊ายบาย